เมื่อเรายังไม่ใช่พระอริยบุคคล ในบางครั้งที่จิตเราต้องการชาร์จแบต ก็ต้องอาศัยสถานที่ที่วิเวกบ้าง อยู่คนเดียวที่ที่ไม่วุ่นวาย เพื่อเปิดทางให้เราปิดสิ่งต่างๆที่รบกวนมาจากภายนอก เปิดทางให้จิตเข้าสู่ข้างใน มันหนีความจริงในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องทำบ้าง เพราะเรายังไม่เข้มแข็งพอ เผชิญบ้าง หลบบ้าง ฝึกบ้าง จนสติเราพิจารณาเรื่อยๆ ทีนี้ธรรมมันจะประจำตัว มันอยู่ได้ทุกที่ สุขสบายใจจากข้างใน ต้องฝึก ไม่เช่นนั้นเราจะติดแค่สุข และติดลบทุกตลอดเวลา แต่มันก็ต้องมีที่เราจะต้องหลบมาชาร์จแบตบ้าง ตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นศิลปะในการใช้ชีวิต มันเป็นศิลปะในการฝึกฝนอบรมสร้างสติปัญญาให้กับตัวเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ